นี่นะคะทุกคนคือความยาวของหัวใจโดยประมาณนะคะ
อันนี้คือลักษณะภายนอกของหัวใจหมูนะคะ
ค่ะจะเห็นว่าส่วน apex นะคะ จะเบี่ยงมาทางซ้ายมือแสดงบ่งบอกว่าตรงนี้คือหัวใจทางด้านซ้าย ตรงนี้คือหัวใจทางด้านขวา อันนี้นะคะ อันนี้คือ left ventricle นะคะ เป็นห้องล่างซ้าย อันนี้เป็น left atrium ค่ะ เป็นห้องรับเลือดของทางด้านซ้ายนะคะ อันนี้เป็น right ventricle นะคะ เป็นห้องล่างขวา แล้วก็อันนี้เป็น right atrium เป็นห้องบนขวาค่ะ อันนี้ก็เราก็ได้ดูทำการดูเส้นเลือดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเส้นเลือด vena cava ค่ะ เส้นเลือด vena cava นะคะ จะเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดเสียที่ได้จากร่างกายเนี่ยขึ้นสู่หัวใจห้องบนขวานะคะ อันนี้ vena cava ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ส่งมาที่ pulmonary artery นะคะ ตัวนี้จะเชื่อมกับห้องล่างขวาค่ะ เพื่อส่งเลือดเสียเนี่ยไปฟอกที่ปอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นเลือดนี้เลยค่ะ ตรงนี้มันก็จะเอี้ยวมาทางนี้ เอี้ยวตัว <laughs> คือห้องล่างขวามันจะไม่ได้อยู่แค่บริเวณตรงนี้นะคะ คือมันจะวนมาตรงนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ pulmonary artery เนี่ยเชื่อมได้มาจนถึงแถวบริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้นพอฟอกที่ปอดแล้วส่งกลับมานะคะ ก็จะเข้าทาง pulmonary vein ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเส้นเลือดที่มาจากปอดนะคะ เข้ามาที่หัวใจห้องบนซ้ายค่ะ พอส่งไปที่หัวใจห้องบนซ้ายแล้ว ก็จะส่งไปที่ห้องล่างซ้ายนะคะ หลังจากนั้นก็สูบฉีดค่ะ ผ่านเส้นเลือดนี่นะคะ aorta ค่ะ จะเห็นว่าเส้นเลือด aorta เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเส้นเลือดอื่นๆนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงเหนียวๆ เพราะว่ามันต้องมีแรงดันมาก มันก็จะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงที่สุด นี้ห้องล่างซ้ายก็จะนี่นะคะ เป็นห้องที่ต้องสูบฉีดเลือดก็จะมีความแข็งแรงที่สุดก็มีความเหนียวแข็ง